เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆที่มีการเปลี่ยนแปลงในระบบการเมืองประเทศไทยเป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจและเป็นการทดลองความเป็นอยู่ของการเมืองในรูปแบบที่แตกต่างจากประเทศอื่นๆในประวัติศาสตร์ของไทยมีการเชื่อว่าคนล้มอย่าข้ามซึ่งเป็นการแสดงถึงความเห็นไม่ควรทำร้ายคนล้มลง ทั้งนี้ก็เป็นการแสดงถึงความเชื่อของสังคมไทยในการเชื่อถือกติกาและความเป็นอยู่ของคนในสังคม แต่ในบริบทการเมืองของไทยการต่อสู้ระหว่างฝ่ายอำนาจเก่าและพลังใหม่ที่เกิดขึ้นในระยะเวลากว่า2 ทศวรรษมีการแสดงถึงความเป็นอยู่ที่แตกต่างจากกติกาของสังคมไทย ในช่วงนี้พลังใหม่ในการเมืองไทยซึ่งเป็นพรรคไทยรักไทยและต่อมาเป็นพรรคพลังประชาชนมีการเปลี่ยนผู้เล่นและพยายามเป็นการเมืองใหม่แต่ในทุกครั้งที่มีข้อบกพร่องหรือช่องว่างของพลังใหม่เมื่อพลังอำนาจเก่าพบโอกาสก็จะพร้อมเล่นงานพลังใหม่และพยายามทำให้พลังใหม่ล้มลงอย่างต่อเนื่อง การต่อสู้ระหว่างพลังใหม่และพลังเก่าในการเมืองไทยมีการใช้เครื่องมือต่างๆเพื่อการต่อสู้รวมถึงการใช้กำลังรุนแรงและการทำร้ายต่อเนื่องทั้งการรัฐประหารด้วยทหารรัฐประหารด้วยองค์กรอิสระและการยุบพรรคต่างๆที่มีพลังใหม่ ในช่วงปี 2560 พลังใหม่ในการเมืองไทยเปลี่ยนเป็นค่ายสีส้มที่มีการเปลี่ยนแปลงจากพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลและล่าสุดเป็นพรรคประชาชนซึ่งมีการต่อสู้และพยายามเป็นการเมืองใหม่แต่ชะตากรรมก็ไม่ได้ต่างกันมากนักมีการต่อสู้และการรัฐประหารด้วยกฎหมายและองค์กรอิสระเช่นกัน ในปี 2566 ประชาชนแสดงความเห็นและตัดสินใจไม่รับการใช้อำนาจของกลุ่มพลังเก่าในการเมืองไทยซึ่งเป็นการประนีประนอมใหญ่ครั้งแรกที่พลังใหม่ในการเมืองไทยพยายามเปลี่ยนแปลงและเป็นการเมืองใหม่ พลังใหม่ในการเมืองไทยซึ่งเป็นพรรคเพื่อไทยมีการเลือกสลัดทิ้งการเมืองค่ายส้มเพื่อเข้าไปมีอำนาจรัฐแต่ก็ครองอำนาจได้เพียง2 ปีเศษก่อนที่จะถูกโค่นลงด้วยวิธีการเดิมๆซึ่งเป็นการแสดงถึงความยากลำบากในการเป็นการเมืองใหม่ในประเทศไทย รัฐบาลเพื่อไทยพยายามถอยหลังและเปลี่ยนแปลงเพื่อหวังไม่ให้เกิดความขัดแย้งกับพลังอำนาจเก่าในการเมืองไทยแต่สุดท้ายก็ลงเอยแบบเดิมกระทำด้วยข้อหาทางการเมืองที่ทำให้นักเรียนรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์สายกฎหมายต่างก็งงกันเป็นไก่ตาแตก การเมืองไทยที่เป็นอยู่ในขณะนี้มีความขัดแย้งกับสิ่งที่เราเรียนรู้มาทั้งหมดและเมื่อมองย้อนกลับไปที่ละครการเมืองไทยในระยะเวลากว่า2 ทศวรรษก็จะไม่แปลกใจว่าจะเกิดข่าวร้ายต่อเนื่องกับนายทักษิณชินวัตรและตระกูลชินวัตร คืออัยการสูงสุดใช้อำนาจสั่งฟ้องนายทักษิณพร้อมยื่นอุทธรณ์ต่อศาลอาญาคดี 112 กรณีถูกอดีตผู้บัญชาการทหารบกยุครัฐบาลทหารฟ้องเอาผิด ศาลภาษีอากรอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี โจทก์ยื่นฟ้องกรมสรรพากรกรณีจ่ายภาษีขายหุ้นชินคอร์ปซึ่งศาลพิพากษาว่านายทักษิณต้องจ่ายภาษีขายหุ้นชินคอร์ป 1.76 หมื่นล้านบาทให้กรมสรรพากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมสั่งทบทวนแก้ไขหลักเกณฑ์ผู้ต้องขังพักโทษและการส่งรักษาตัวนอกเรือนจำซึ่งเป็นการสั่งให้นายทักษิณเข้าเรือนจำซึ่งเป็นการทำให้นายทักษิณตกต่ำยิ่งกว่าเดิม นายทักษิณและตระกูลชินวัตรได้รับการกระทำทางการเมืองมาอย่างหนักต่อเนื่อง ซึ่งทำให้มีผลกระทบต่อการเมืองของพรรคเพื่อไทยอย่างมากและทำให้มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับการเมืองในประเทศไทย ในช่วงนี้พรรคเพื่อไทยอยู่ในช่วงขาลงและมีการตั้งคำถามเกี่ยวกับการเมืองของพรรคและว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในการเมืองไทยหรือไม่ ทักษิณเจ็บช้ำอย่างหนักตามคำกล่าวของบุตรสาว ซึ่งทำให้ต้องติดตามว่านายทักษิณจะสู้กลับอย่างไร และจะได้เรียนรู้บทเรียนจากความเป็นอยู่ในปัจจุบันอย่างไร ตระกูลชินวัตรมีปัญหาระดับการนำหลังจากถูกกระทำทางการเมืองมาอย่างหนัก ซึ่งทำให้มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับการนำและการเมืองของพรรคเพื่อไทยระส่ำเพราะเจอสารพัดปัญหาถาโถมเข้าใส่ ซึ่งทำให้มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับการเมืองของพรรคและว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในการเมืองไทยหรือไม่ ปัญหาใหญ่ที่สุดคือความนิยมลดลง ซึ่งทำให้มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับการเมืองของประเทศไทย และว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในการเมืองหรือไม่ ในปัจจุบันการเมืองไทยยังมีการต่อสู้ระหว่างพลังเก่าและพลังใหม่ ซึ่งทำให้มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับการเมืองและความเป็นอยู่ของประเทศไทย นายทักษิณและพรรคเพื่อไทยได้รับการกระทำทางการเมืองมาตั้งแต่กลางปี 2566 จนถึงกลางปี 2568 แต่ยังไม่สามารถสะสางปัญหาโครงสร้างการเมืองไทยอย่างเห็นผลได้จนปัญหาลุกลามจนถึงปัจจุบัน เป็นการแสดงถึงความยากลำบากในการเป็นการเมืองในประเทศไทย และเป็นการแสดงถึงความเป็นอยู่ของการเมืองในประเทศไทยที่แตกต่างจากประเทศอื่นๆ